คนสำเร็จต้องมีเป้าหมาย เมื่อคุณตั้งเป้าหมายชีวิต คุณถึงจะรู้ว่าจะทำอะไร เพราะถ้าไม่รู้เป้าหมาย มันไม่รู้จะเดินไปทิศไหน มันไม่รู้ว่าจะเดินไปทำไม แต่ถ้าเรามีเป้าหมาย จะรู้ว่าควรจะเดินไปทิศไหน ทำเพื่อใคร หรือทำเพื่ออะไร มันมีพลัง มันมีแรงใจ ทำแล้วคุ้มไหม หรือไม่คุ้มที่จะทำ อันนี้ก็สำคัญ เพราะถ้าคนที่ตั้งเป้าหมาย ต้องตั้งเป้าหมายแบบที่ตัวเองรู้ว่าคุ้มที่จะทำ อย่าลงมือทำ อย่าใช้ชีวิตแบบ ไร้เป้าหมาย